สวัสดีครับนะครับ อันนี้อยู่กับเซียนออดครับมื้อนี้เพิ่นมาหมัก เหยื่อปลาจีนครับเหยื่อปลาจีนนี่เพิ่นมีสูตรของเพิ่นเด้อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมครับคนละสูตรกับสูตรบ่ซ้ำเลยพี่น้องครับ อันนี้เป็น
ประหยัดดี
อ๋ออันนี้เป็น
ปังขาว
ข้าวปังขาว
ก็
กับกะทิ
กะทิเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็สี
เคี่ยวน้ำตาล แล้วก็สี
แม่นครับ สีก็สีเหลืองนี่แหละ
สีเหลือง อันนี้สีผสมมาแล้ว
แม่นครับ
ขนม
มักแล้วอาทิตย์หนึงแล้วครับนี่
ขนมปังจักโล
ประมาณ5 โลครับ
5 โล
แม่น มักแล้วเหลือส่ำนี้แหละ
เดซมี
มักเพื่อให้มันเซ็ตตัวครับ หัวเชื้อนี้จะฝ่าใส่ ให้มันเซ็ตตัว
คือตัว
แม่น
หมักมาแล้วจักอาทิตย์
อาทิตย์หนึงละ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็มาเอาขนมปังใส่
ขนมไข่ครับอันนี้
ขนมไข่
นี่ วันนี้จะเอาขนมไข่มักไว้ครับอันนี้
อ๋อขนมไข่
ครับนี่นะครับ
คือตีให้แตกแล้วก็มาใส่
แม่นครับ
มีอัตราส่วนบ่นี่
บ่ครับใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย ตามสมควร
ขนมไข่ครับประมาณ1/3ของเหยื่อครับ
1/3ของเหยื่อ
แม่น หัวเชื้อนี่ยังบ่ได้ใส่ครับบ่หยังเด้ ยังบ่ได้เข้าในตัวเมืองครับ
ใส่ก็ได้ ตีไว้ทาก็ได้เนาะ
ใส่ก็ใส่ ต้องหมักขนมปังได้อาทิตย์หนึงเด้ครับ
จั่งสิใส่ได้
จังใส่หัวเชื้อแม่น
อ๋อ
ถ้าเราใส่พร้อมกันปึ๊บนี่ ขนมปังมันได้มันยังบ่ได้เซตตัวมันได้อยู่ตัวนี่ กินจะเพี้ยนครับ ต้องหมักให้อยู่ตัวก่อน
แสดงว่า หมักขนมปังให้อยู่โตก็คือ ขนมปังแล้วจั่งอาทิตย์หนึ่งแล้วมาใส่ขนมไข่
ขนมไข่แล้วก็
ช่วงใส่ขนมไข่สามารถใส่หัวเชื้อได้พร้อม
แม่นครับ
หรือถ้าใส่ขนมไข่ก่อนก็ได้จั่งหัวเชื้อไปใส่ทีหลัง
แม่นครับ
แสดงว่าหัวเชื้อใส่ตอนใดก็ได้
แม่นหลังอาทิตย์หนึง
หลังอาทิตย์หนึ่งแต่ว่ากะทิเดี๋ยวบัดนี้ ใส่ตอนไหน
นี่ครับตอนนี้
ตอนหลังจากหมัก ขนมปังได้หนึ่งอาทิตย์
อันนี้ผมก็
อ๋อ
ใส่พอให้มันนวดเหยื่อได้ครับ นี่ผมจะนวดเลย
โอ้หม้อนี่กับมะพร้าว3หน่วยน้ำ1/5หม้อ ครับ
ถ้ามันเหลือนี่ก็ เก็บไว้ครับ
เบิ่งแล้วประมาณน้ำลิตรหนึ่งนะครับ
อันนี้ครับ
ลิตรกว่าเลยเนาะ
อันไหนเดี๋ยวนะ
เนี่ยน้ำ
ว่า2 โลแล้วครับ
2 โลแล้วอ๋อ
อันนี้ผมนวดเพื่อจะมันแตกมัน
2 โลก็ขวดโค้กขวดใหญ่นะครับขวด2 ลิตร
เพราะมักเทียๆนี่ผมมักทีละถังใส่กะทิเทียละ3 โล4 โลครับ ถ้าซื้อก็ โลละ60 บาทถ้าไปซื้ออยู่ นี่ก็ร้านที่เขาคั้นขายครับ ถ้ากว้างก็น่าจะ บ้านนอกเขาน่าจะ80
หมายถึง
กะทิกล่องครับ
กะทิกล่องโอเคถ้าเฮ็ดเองก็ ตัดตรงนั้นออกไป
กล่อง ละ80 บาทเด้
กล่องหนึ่งมันสิตกกล่องหนึ่งจะมิลลิลิตร750ถึงบ่ หรือกล่อง330
กล่องละลิตร
ออกกล่องละลิตรอ๋อก็ตก2กล่อง
แม่น ว่า3 กล่อง4 กล่องหมดแล้วครับ
3-4กล่อง
เฉพาะกะทิก็
8 3 24 200กว่าบาท
240พุ่นละ
ท่านได้รวมท่านได้บวกน้ำตาล หรือเอากะทิแบบนั้นมาได้ใส่ได้เลย
ยังรวมน้ำตาลยังรวมขนมปังอีก
โอเคลดต้นทุนไปได้มีแต่น้ำตาลเท่านั้นเนาะ
แม่น
ที่เป็นต้นทุน มะพร้าวก็อยู่หลังบ้าน
แม่นขนมปังกับขนมปังเหลือครับอันนี้
ขนมปังเหลือยิ่งดีเนาะ
นี่แหละ
เป็นเร็วดิ
บ่แล้วครับมันจังบ่ได้ซื้อ
<laughs> นึกว่าเป็นเร็วมียีด แสดงว่าใส่ขนมปังไหม้ก็ได้เก่าก็ดีโอเคพี่น้องครับใส่ขนมปังแบบใดก็ได้เด้อบ่ต้องไปซีเรียส
บ่
เห็นขนมปังสีเสียอยู่แล้วก็เอามา หมักเลยครับสำหรับ อันนี้สูตรดั้งเดิม original ครับสูตรดั้งเดิมสูตรต่างกันกับสูตรบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้มันอีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้องครับต้องไปเบิ่งในก่อนหน้านี้มีคลิปไว้อยู่พี่น้องครับเนาะ
อัน นี้สูตรใส่ในบ่แข่งประจำครับ
อ๋อบ่แข็งนะครับได้ยินอยู่ครับ <laughs> อันนี้สูตรปลาจีน ต่างกันกับสูตรอื่นบ่ มีสูตรอย่างแน่ที่เฮ็ดประจำอยู่ตอนนี้
มี
ปลาจีนปลาสวาย
หลักๆก็มี ปลาสบายก็มีมันก็มีแค่ปั้นขนมปังกับไปตีได้เลย
อ๋อไปตีได้เลยเนาะแต่
แต่ว่าเงียปากกินเฮ็ดยาก อันนี้ผมมักเพื่อจะมันแตกมัน
อันนี้คือเขาคั่นจนมันเข้าที่บ่นี่
ให้มัน เนียนเลยครับ
อ๋อให้เนียนเลย
ให้มันแตะให้มันเนียนเลย
ต้องคั่นนั่นวะครับปั้นบ่ได้
หวายปั้นบ่ได้ครับนวดเขาเอิ้นว่านวด
ต้องนวดอย่างเดียว แบบ ขนมจีนสมัยก่อนเลยสิต้องนวด
แม่น
เข้าที่ใช้เวลาโดนเติบ
นว
พอประมาณนะเนาะ
ดจนเนียน
นวดจนเนียน
บ่ได้ก็ใส่ถุงเก็บไว้
อีกโดนมาได้ใส่ถุงหรือว่าใส่กันพอใส่ถุงกะนั่นคือพร้อมติ
ก็หมักต่ออีกอาทิตย์นึงครับ
อีกอาทิตย์นึงเราจังสิพร้
พร้อมตก
อมตก
แม่น ถ้าเราใส่หัวเชื้อตอนนี้ก็คือรออีกอาทิตย์นึงจังเอาไปตกได้
ได้อีกอาทิตย์นึงครับ แล้วถ้าไปใส่ตอนตกใส่หัวเสื้อเราตกได้เลยบ่
ได้เลยครับ
อ๋อแสดงหัวเสื้อนี่ใส่ตอนไหนก็ได้ตัวนี้
แม่น
สาระสำคัญอยู่ที่ขนมปัง
นวด หมักให้มันแตกมัน
มักให้แตกมันขนมปังมักแตกมันแล้วก็มาใส่ ขนมไข่
แม่นครับ
ขนมไข่ช่วงขนมไข่ก็สิมาผสมกับหัวกะทิ
ถ้าเอาไปตกตอนนี้เห็นบ่สมมุติว่าเราใส่หัวเชื้อแล้วเห็นบ่
โอเคได้ขั้นตอนแล้ว
เอาไปตกนี่ แทบจะบ่กินให้เลย
อืม
แทบจะบ่กินให้ อย่างที่เหยื่อยังบ่ได้แตกมัน
อืมอืมอืม
เนี่ยมันยังเป็นเหนียวๆสิอยู่นี่
ยังบ่มีรสชาติเลยจั่งใด
บ่มันยังเป็นเหนียวๆครับนี่เห็นบ่
อืม
นี่ยังเหนียวๆอยู่
คันแตกมันมันสิเป็นจั่งใด
มันจะ โอ้ถังเก่าบ่ให้ใหม่เบิ่งครับ
อืมมันสิเป็นยุบๆมันติ
มันจะมันเลย
อื
มันแบบนี้
ม
พอมันบ่
ครับ
เนื้อเยื่อนี่มันจะนุ่มเด้
อืมๆๆ
มันจะนุ่ม อันนี้เขาเอิ้นบ่อันนี้เขาบ่เอิ้นว่านุ่ม
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเหนียว
อืมเหนียวยังเป็นขุยๆอยู่ด้วยอื
นี่เห็นบ่ นี่ครับเหนียวคล้ายๆเหนียวนี่
ม อืมๆๆๆโอเค
เว ลาเหยื่อตกลงไปนะ การแตกตัวการแตกหยังจะบ่มีเลยล่ะ ปลาก็จะเข้ามาดูดเข้ามาหยังกินยาก
ครับครับอันนี้ถ้าถึงน้ำก็ยุ่ยเลยทีนี้ช่วงนี้
อันใด
ถ้าเอาไปลงน้ำนี่
บ่กินให้แล้วครับ
บ่กินเลยเพราะบ่มีรสชาติ
ถ้ากินก็กินแบบยากๆ ถ้าเหยื่อที่ดีเนี่ยคือมันต้องกินแล้วก็ต้อง กินทั้งวัน กินติดพุงครับ
อันนี้สูตรปลาจีนนะพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็สามารถ คอมเมนต์มาทางใต้คลิปได้เลยพี่น้องครับ สามารถติดต่อได้ครับ
แต่ก่อนนี่หัวเชื้อก็ใส่8กินหมดครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เป็น
หัวเชื้อมันขึ้นไหม
<laughs> เจ้
แต่ก่อนนี่
รถเจ้
ขวดละแต่ก่อนมันขวดละเท่าไหร่20 บาท
ครับเดี๋ยวนี้มันขึ้นแห้ง
เดี๋ยวนี้มันขึ้นขวดละบางร้านขายส่งนี่อยู่ที่ขวดละ25 บาท
ปาด
แต่ถ้าร้านขายทั่วไปจะขวดละ30 บาท
ถือว่าขึ้นครับเพราะใส่หลายแห้ง
วันนี้ก็เลยลดมาใส่
8 ขวด
4กินพอแม่น
8 3 24 200กว่าบาทเกือบ300ครับเฉพาะหัวเชื้อ
วันนี้เลยลดมาใส่อยู่ 4 กิน
เหลือ 4 กิน
กัน
3 3 4 3 4 12
8 100พอดีครับกิน 4ขวด
4 กินประมาณ100กว่าบาท
100พอดี
100พอดีเนาะ
พอผมไปซื้ออยู่
โอเคโดยประมาณถ้า25 บาทในราคาทุนราคาส่งเนาะ
แต่อยู่บ้านนอกเขาเนี่ย มันนอกเมืองเนาะ ไปเบิ่งเขาไปเบิ่งแล้วขวดละ40 บาทโอ้ซื้อบ่ลงครับ
แพงตามเขต
แพงตามเขตเพราะ บ้านนอก
แต่ถ้าผู้ใดมีก็สามารถไปเติมได้บ่หน้างาน หน้าไม้นี่ไป
อันไหนครับ
เพิ่มหัวได้อีกบ่
ได้ครับ
เพิ่มหัวเชื้อแล้วก็ไป ปั้นอยู่หันอีกไปนวดอยู่หันอีก
ได้ครับ แต่งหน้าบ่ได้
แต่งหน้าบ่ได้อีก
อย่างเดียวเขาต้องหมักให้เอาหัวเชื้อมาหมักก่อน
อ๋อให้เขาแบบนี้เนาะ
ให้หมักก่อน
โอเคครับ
บัดนี้เราก็ไปดูหน้างาน ถ้าเหยื่อมันเหนียวเกินเราก็เพิ่มกะทิเข้าไป
ครับ
ถ้าเหยื่อมัน เหนียวมันยังบ่นุ่มพอเราก็เพิ่มขนมไข่
อ๋อโอเค
นี่ครับ อันนี้ผมเก็บไว้ อันนี้เก็บไว้แต่งอยู่หน้างานครับ
อ๋อสามารถเอาไป แต่งเพิ่มได้อีก
แม่นครับ
ขนมไข่
แม่น แต่งไว้อันนี้เอาอันนี้ไว้แต่งอยู่หน้างานอันนี้ก็
โอเค ครับ
ส่วนกะทินี่ก็เก็บใส่ขวดไว้
อ๋อเอาไปแต่งต่อได้อีกที
ได้ครับ
กะทิอ่ะ
กะทินี่บ่มีบูดครับเพราะว่าเคี่ยวใส่น้ำตาลแล้ว
อ๋อเคี่ยวไปแล้ว
เคี่ยวแล้ว
โอเค
บ่มีบูด
น้ำตาลซอยเก็บ กะทิได้ อันนี้เครื่องไว้นี่หมายถึงว่าใกล้เนียนไปใกล้เข้ากันไป
อันนี้ก็ เนี่ยนะครับเนี่ยนะ
ใกล้แล้วเนาะ
เพราะอย่างที่เราได้คั่นอีกรอบอยู่แล้วเพราะว่าต้องเอาหัวเชื้อมาเติม
โอเค เสร็จแล้วก็คือ ใส่ถุงพลาสติก
แม่นครับ
ทิ้งไว้อีก1 อาทิตย์
แม่นครับ ให้มันแตกมัน
โอเคพี่น้องนะ มื้อนี้อาจจะบ่ได้ใส่หัวเชื้อไว้กะ พี่น้องก็ไปเลือกเอาเด้อผู้ใดมักกินใดนะครับ
หัวเชื้อไป
หลักๆใส่กินหยัง สามารถ แนะนำได้บ่กินที่หลักๆเลยเอา4กินก่อนก็ได้
สีกินครับ บัตเตอร์
บัตเตอร์
ใบเตยครีม
ใบเตยครีม
กล้วย
กล้วย
แล้วก็มะลิ
มะลิอ๋อ
ครบสีกินแล้วเนาะ
เทหมดขวด
หมดขวด
หมดขวดมียกเว้นบ่
แต่ว่า ยกเว้นมะลิ
มะลินิดหน่อย
1/3
1/3โอเคครับ
1/3ของขวด
4กลิ่นได้พี่น้อง สี่กลิ่นยกเว้นมะลิ นอกนั้นเทหมดเลยครับ 1 ขวด
บัดนี้ก็ต้องไปเบิ่งเหยื่อครับ ก็ลดหลั่นตามใส่เหยื่อนั่นล่ะ ตามเหยื่อ ปริมาณเหยื่อเฮา ส่ำนี้ก็กินแล้วครับ
โอเค โอเค
เพีย สำคัญหม่องขั้นตอนหมักเพีย จะกินให้บ่กินให้
ครับ ขั้นตอนตีก็พี่น้องไปเบิ่งในคลิปเก่าเด้อครับ เดี๋ยวสิปัก เอ้ย เดี๋ยวที่แนบคลิปไว้ท้ายคลิปนะครับ สามารถย้อนกลับไปเบิ่งในคลิปเก่าได้นะ มีอยู่ประมาณสองสามคลิปนี่แหละครับที่เฮ็ดไว้นะครับ เป็นการหมักเหยื่อปลาจีนนะ
แบบนี้
เข้าไป
แบบเนี้ยแหละครับ
เนียนแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเพิ่นที่เอาใส่ถุงดีบัดนี้
ใส่ถุง
ใส่ได้เลยปะ
ครับ
เอาเลยครับ เอาให้ครบขั้นตอน ใส่ถุงเก็บไว้ก็จั่งไปลุ้น เอ้ย ไปเบิ่งอีกเทื่อนึงในช่วงเพิ่นตกปลา แต่ว่าบ่ค่อยได้ไปโทมกันจักเทื่อพี่น้องครับ บ่ได้ไปโทมได้ปลาจีนตัวใหญ่เทื่อ
ถ้าได้กินนี่กินแบบ โอ้ บ่ได้นั่งพักครับ
ช่วงไปนำกะฝนกะฮ่ำนะครับ ช่วงบ่ได้ไปนำเพิ่นผัดได้จน อันเคยนี่ก็กระชังแตกนะครับ เลยบ่โทมกันจักเทื่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีโอกาสจั่งพ้อกันตอนตกปลาจีนนะพี่น้องครับ
สั่งฝาอยู่หมดมื้อ
<laughs> โอเคครับนะครับ พ้อกับเซียนออดในแมตช์ต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ